ครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์ Channel RL นะขณะนี้อยู่ช่องช้อปชิมชมเที่ยวครับ ในเพจนะครับ ซุปเปอร์บิ๊กนะวันนี้ก็มีนะ น้ำมะพร้าวปั่นนมสดนะครับ FC ก็นี่กำลังทำให้อยู่กับลูกค้านะครับมีอะไรบ้าง ก็จะมีใช้ นมเล็กน้อยนะฮะแล้วใส่น้ำมะพร้าวนะ FC ตามสูตรนะฮะ คนก็สามารถที่จะในช่วง ละศีลอดสามารถที่จะมา ปรึกษาแล้วก็หรือว่ามาซื้อหากันการแก้บวชนะของอิสลามนะฮะ เมื่อกี้ใส่น้ำมะพร้าวไปนะครับ แล้วก็ เนยไปนะฮะ
นม
เนย
เนยอะไร
นมสดนมเนยแล้วนมสดนี่
เนยไม่ใส่
เมื่อกี้อะไรนะนี่
น้ำข้น
นมข้นนะฮะแล้วก็จะใช้
เออข้น
มีการตวงเรียบร้อยนะครับแล้วก็ จะใส่แมงลักด้วยใช้สองอันไม่ได้ทุก
ลายมันกัน
แล้วแต่ใครจะชอบนะฮะ จะทำไงต่อ ก็มาตั้งนะฮะบริเวณเครื่องปั่นนะฮะ เตรียมความพร้อมนี่จะได้ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งนะครับเข้าไป คนไหนสนใจก็ขณะนี้ร้านอยู่ใกล้นะฮะถนนโชคประมาณ5นะฮะ นี่แล้วก็ปั่น แล้วก็ใส่แมงลักแยกนอกนะฮะ เป็น smooth ไปด้วยนะคือมันจะปั่น smooth ไปเลยนะมันใกล้จะ อร่อยเหมือนกันนะสำหรับคนที่เคยชื่นชอบเคยกินรับประทานนะ นี่น้ำมะพร้าวปั่นนะฮะ นมสดนะฮะ ก็ร้านนี้ได้เลยนะ ก็จะมีขนมจากสินค้าโอท็อปมาด้วยนะสำหรับคนที่ชอบนะฮะ แบบละลายในปากนะฮะแล้วก็มี นะสไตล์ มันฝรั่งนะฮะปาลิก้านะฮะ FC จะมีท็อปปิ้งด้วยนะท็อปปิ้งใส่เข้าไปนะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ขายดีเหมือนกันนะเหลือประมาณเท่านี้นะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะก็จะมีที่นี่จะมีนมเหนียวนะครับนมเหนียวโกโก้นะชานมชาเขียวนะครับก็จะมี ชาไข่มุกนะแล้วก็ประมาณสักมีแบบ ชาบิ๊กด้วยนะนี่ ชาบิ๊กนะถุงเล็กก็15 บาทนะครับถุงพิเศษ20 บาทนะ แล้วก็นี่พี่เขา ชอบนะ น้ำมะพร้าวปั่นนมสดนะครับใส่แมงลักไปด้วยนะฮะ อ่ะ ก็จะใส่แมงลักกับลอดช่องของสิงคโปร์นะอยู่ข้างล่าง ซึ่งเอาพามาใต้รูปด้วยบางที่บริษัทวิดีโออยู่ใต้นั่นอยู่
อ้าวเขาจะไม่เอามาที่
ก็มีการเติมให้เต็มมาเลยนะฮะ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาได้เลยนะครับ เอา จะกล้องมาถ่ายรูปด้วย มันท้ายไม่ได้ภาพหนึ่ง วิดีโอท้ายทอดเดี๋ยวโอเค
เดี๋ยวคอยไปแคปได้ไหมถ้าจะไปดูอยู่ก่อนแชทเบ็ดนะแบบมดเตียงเลย
โอเคเอาได้ละ
นะ 5 บาท
กี่บาทละ
25 บาท
นี่ครับก็เสร็จแล้วครับกับเมนูนี้นะฮะ จะมีแมงลักกับลอดช่องสิงคโปร์นะฮะอ้าว25 บาทของเอา โอเค นี่อ้าวทุ ก็นะฮะ ชื่นชอบก็บริเวณนะถนนโชคสมาน5นะตรงมาได้เลยนะฮะก็อยู่ ติดกับรางรถไฟนะนี่คอลิป นะ ก็นะฮะอยู่ใกล้ๆกันนะหิวเมื่อไหร่นะก็ประมาณสัก10 โมงเช้านะถึง2 ทุ่มมันปิดร้านนะ ก็อย่าลืมฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับช่วงโควิดนี้ฮะ อย่าไปไหนครับซื้อของใกล้บ้านแล้วก็รีบกลับนะ ห้ามกินที่ร้านนะครับก็ให้กินที่บ้านนะขอบคุณครับ